ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูนะครับ คันนี้เป็นตัว All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัวเก่านะครับ ไม่ใช่ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ คันนี้เดี๋ยวพาไปดูครับล้อหน้านะครับ ถ้าใครเพื่อนๆนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่มีใส่โหลดลงมานะครับ ก็ดูอย่างนี้นะครับ คันนี้ก็โหลดลงมานะครับ แล้วก็ ล้อครับแบะนะครับ เนื่องจากรถคันนี้ครับ ใส่ยาง สี่สิบห้า นะครับ ก็ นี่นะครับ แก้อย่างนี้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆที่ใส่ล้อ ห้าห้า ลงลงมาเลยลงมาเลยครับ ก็ แนะนำให้ใส่ตัว แก้ล้อแบะได้เลยนะครับ เป็นเหล็กรองปีกนกนะครับ ประมาณนี้เลย สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีอาการล้อแบะนะครับ นี่ตัวนี้จบเลย ใส่ตัวนี้ แปดร้อยบาทจบเลยนะครับ ประมาณนี้เลย แต่ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะครับ จะใส่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ จะแพงกว่านี้หน่อยก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ นี่นะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่โหลดมาแล้วล้อแบะนะครับ จบด้วยที่ตัวนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปดัดคอม้าไม่ต้องไปอะไรนะครับ มีตัวนี้ ตัวเดียวจบ ทุกปัญหานะครับ ล้อแบะล้อกินยางนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนยางอีกนะครับ นี่นะครับ จบได้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ NRS SHOP นะครับ ทั้งสี่สาขานะครับ เรามี บริการเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการตั้งศูนย์ให้ด้วยนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ สำหรับทีนี้ก็สวัสดีครับ